ที่อยู่อาศัยนะ เคยพูดว่าเนื่องจากว่านะครับ ความก้าวหน้ามันรออยู่นะกกอกความก้าวหน้ารออยู่ ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจด้วย เพราะว่า เชื่อว่านะครับ ผู้ปกครองต้อง มีวิสัยทัศน์ เพื่อให้ ชาวบ้าน ในบริเวณนั้นหรือชุมชนบริเวณเหล่านั้นนะ คงไม่ต้องปฏิเสธเรื่องทำมาค้าขายที่ลำบาก การส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยว การเตรียมไว้ เมื่อโลกซาก็ต้องมีการท่องเที่ยว นะดังนั้นการท่องเที่ยวมันเป็นสภาพ อย่างหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย นะได้ ประโยชน์ในเรื่องการท่องเที่ยวมากนะครับ นะจัดการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การท่องเที่ยวเชิง พุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงศรัทธา นะครับการท่องเที่ยวเชิง การทำบุญก็ได้นะครับ ขึ้นว่าการท่องเที่ยวต้องมีการใช้จ่ายเงินทอง หรือต้องมีสถานที่ที่ นะครับให้คนไปเยี่ยมชมนะฮะ ดังนั้นที่ใดจังหวัดไหนเขาก็อยากสร้างอะไรที่มันอลังการงานสร้าง เรียกว่าเพื่อเป็นการดึงดูด นะครับความสนใจ ให้หลั่งไหลมาที่จังหวัดตน นะครับดังนั้นการท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งดีนะฮะทำให้ประชาชนชุมชนมีรายได้ครับ มีรายได้ นะครับ ทำไมผู้ปกครองจะไม่เห็นจุดนี้ นะครับ ถ้าไม่เห็นจุดนี้ก็คงบ้า ผมใช้คำว่าบ้า เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ การท่องเที่ยวที่ดี ก็ยังพอ ทำให้ ประเทศชาติอยู่ได้เพราะการท่องเที่ยวนี่แหละครับ ชุมชนมีรายได้ทำไมจะไม่สนับสนุน ทำไมต้องไปฟังคนมาจากไหนก็ไม่รู้ นี่คือความฉลาด มุมมองที่ฉลาดปราดเปรื่องของผู้ปกครองจะต้องรักษาไว้ครับ อย่าบ้าๆบอๆอย่าไป อะไรมากมาย ชุมชนพึงพอใจก็พอแล้วครับ ชุมชนพึงพอใจ อนาคตสดใสพูดง่ายๆครับ ดังนั้นเรียกว่าการมอง มองข้ามในมุมมองที่ว่า ต่อไปเนี่ย ยูทูบเบอร์ ที่อยู่จนเรียกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันบ้างแล้วฮะ เป็นพี่น้องไงนะฮะ นะก็อาจจะเตรียมตัวไว้นะครับ ดังนั้นเห็นการทำบ้านขนบ้านอะไรนะ ขนบ้านทรงไทยฮะสวยมากนะโอ้โหพัฒนาไปไกลมากเลยครับ นะครับ เยี่ยมเยี่ยมนะฮะ นะครับ คุณพี่หนิงนะครับคุณลันลั่นหลินนะครับ คุณก้อยสวัสดีครับตอบบัตรแล้วขอบคุณมากครับนะครับคุณเครือวันสิงห์เสน่ห์สวัสดีครับคุณอนงมากดให้นะครับจากชัยภูมิอ๋อนะครับนะชัยภูมิก็อยู่ใกล้ๆนะครับทางนู้นเนาะนะครับคุณจัมโบ้ สวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับ นะครับผม คุณพนิดาเข้ามาฟังอาจารย์ก่อนนอนค่ะ และกดให้แล้วขอบคุณมากครับตอกบัตรนะครับคุณอิทธิสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ <laughs> นะครับ คุณคือวันบอกว่ากำลังดูโฆษณาโอ้ขอบคุณมากครับ คุณราตรีสีทองค่ะหมดโควิดก็จะไปกกอกนะครับ มันเป็นเป้าหมายเลยนะครับบอกเลยไว้แล้วมันเป็นเป้าหมายเดียวที่ เมื่อสร้างแล้วเนี่ยเป็นที่เดียวมั้งครับที่ไม่ต้องโปรโมทครับ เป็นที่เดียวมั้งครับที่ไม่ต้องโปรโมทอีกแล้วนะครับก็คือ ปู่ปริจิตรที่กกอกสเตชัน <laughs> กกอกสเตชันนะครับสถานีต่อไปกกอกสเตชันนะครับ ที่จะทำให้ไม่ใช่แค่กกอกครับ ถนนหนทาง จากทุก ด้านก็จะถูกพัฒนาขึ้นเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ นะความเจริญก็จะเข้ามานะครับ คนที่จะค้าขายสิ่งผิดกฎหมายพวกที่จะตัดไม้ทำลายป่าพวกที่จะ ขนยาเสพติด ข้ามตรงนั้นก็คง คุณต้องเปลี่ยนที่ใหม่นะเพราะที่นี่เขาเจริญแล้ว เขาปราศจากคนชั่ว กกอกจะไม่ต้องการคนชั่วอีกแล้วที่จะมาเป็นเส้นทางในการทำ ตัดไม้ในการขนยาเสพติดผ่านไม่มีแล้ว นะครับ บ้านกกอกบ้านมะนาวบ้าน กกตูมกกนั่นกกนี่นะฮะ ก็จะได้อานิสงส์หมดเลยนะอานิสงส์หมดเลยนะครับ นะครับผม นะครับคุณราตรีค่ะหมดโควิดต้องไปเอานะครับคุณปุ้ยบอกว่าสมาชิก สวัสดีครับสมาชิก ทุกคนนะคะ <laughs> คุณปุ้ยนะครับสมาชิกของเรานะครับ ย่าบีบี้สวัสดีครับก่อนนอนค่ะอาจารย์สวัสดีสวัสดีก่อนนอนค่ะอาจารย์สวัสดีครับ คุณธนพรสวัสดีค่ะอาจารย์นะครับ คุณนางเพชรสมรสบายดีสบายดีครับผมสบายดีนะครับคุณทิติรัตน์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณพันพัน นะครับคุณพันพัน นะฮะ คุณปันปันแล้วกันนะ <laughs> คุณปันปันนะครับสวัสดีครับมาตอกบัตรแล้วอาจารย์สวัสดีครับคุณระรินสวัสดีครับกดตอกบัตรให้แล้วกดให้แล้วค่ะขอบคุณมากครับหัวใจสีม่วงเลยนะฮะ คุณสมฤทธิ์สาธุนะฮะอันนี้ สายบุญนะฮะจะสาธุนะครับ ก็เรียกว่าสายนะ สายศาสนานะครับคุณเบญญาสวัสดีครับอาจารย์คุณติ๊กหัวใจสีแดงสวัสดีครับผมนะครับ คุณกัลยาแฟมิลี่สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณวิไล FC ลุงพลค่ะสวัสดีครับคุณธนพรสวัสดีครับ คุณธนิดาสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วนะคะนะขอบคุณมากครับคุณ ลาลาลินนะครับ ดูแล้ว อบอุ่นนะคะอาจารย์นะครับ ดูแล้วอบอุ่นกดให้แล้วนะคะขอบคุณมากครับ ดูแล้วอบอุ่นนะคะอาจารย์ยูทูบเบอร์สายลุงเนี่ยจริงใจและรักลุงทุกคน ไปอยู่ใกล้ๆลุงนะฮะทุกคนไปอยู่ใกล้ลุงนะฮะคือกลายเป็นมันเป็นครอบครัวนะ คือการเอาใจช่วยเนี่ยการเอาใจช่วยใครก็เหมือนว่าเรานั่นแหละ ก็เหมือนเครือญาตินะ ผูกพันโดยไม่ใช่เครือญาตินะครับแต่ผูกพันมากกว่าเครือญาตินะครับพูดอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณประกอบสวัสดีครับอาจารย์นะครับคุณอิสรีนะครับสวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณวิภา แบะมาตอด <laughs> แวะมาตอด <laughs> ครับผม แวะมาตอดแล้วก็ไปนะ <laughs> คุณปันปันใช่ครับคุณปันขอบคุณมากครับนะครับ ปันปันเนาะ คุณสุภา สวัสดีครับอาจารย์กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณวิภาบอกว่าแวะมาตอกบัตรอ๋อ <laughs> แวะมาตอกบัตรโอเคนะมาแก้ให้แล้วนะตอนแรกบอกแวะมาตอดนะครับ คุณต้านะครับสวัสดีครับ นะครับ คุณจิตจิตสวัสดีครับขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ ที่สวยๆเนี่ยคุณลาล่า นะครับคุณลาล่าอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณลาล่าทันแพรวใช่ไหม นะ ทัน เพียนะทันไพนะ นะสวัสดีครับก่อนแล้วขอบคุณมากครับนะครับคุณสวัสดิ์สวัสดีครับ อาจารย์ก่อนแล้วครับนะครับคุณซารี่สวัสดีครับผม นะครับคุณบุตรีทักทายซึ่งกันและกันนะครับคุณจันทนาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ คุณนงนภัส เริ่มค่ะ <laughs> นะคุณดวงกมลสวัสดีครับอาจารย์เพิ่งเข้ามาค่ะ นะครับ คุณวิไลสวัสดีครับนะครับ นี่แสบๆตา นะครับ คนดีตกน้ำ ถ้าน้ำมันไหลอยู่เราก็ไหลครับ นะ คนดีตกไฟมันก็ไหม้ครับนะ มันก็ไหม้นะครับถ้าไม่รีบออกมานะ แต่คนดี ย่อมมี คนที่เอาใจช่วย คนดีต้องย่อมมีคนเอาใจช่วยนะคนดีติดคุกเยอะแยะครับ <laughs> คนดีติดคุกเยอะแยะครับคือคนไม่ผิดติดคุกก็มีเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นกรณีลุงพลน่ะเห็นไหมครับติดคุกมาแล้วนะครับ ติดคุกโดยประหลาดประหลาด ต้องใช้ว่าติดคุกโดยประหลาดประหลาดนะ แต่ไม่เป็นไรครับติดคุกสมัยนี้มันไม่มีอะไรมากมาย นะครับ เพราะติดคุกนี้อย่าเพิ่งไปอะไรมากเพราะว่า เมื่อผู้ต้องหาอย่างลุงพลเนี่ยนะครับ ไม่ยอมรับ คำกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องให้ขอให้การในชั้นศาลนะครับ ก็ต้องต่อสู้ดังนั้นเขาใช้สิทธิ์ของเขา ตรงไปที่ รอ การพิพากษาโดยตรงดังนั้นกฎหมายให้ สิทธิ์นะครับ ให้สันนิษฐานว่าผู้ต้องหานั้นน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นนะครับเรียกว่า คนดีอย่างลุงพลเนี่ย จะจมหลายครั้งครับ ตกน้ำจะจมน้ำหลายครั้งแต่มีคนช่วยไว้ตลอดครับ อย่างอัศจรรย์ผมใช้คำว่าอัศจรรย์นะ ไม่น่าจะรอดก็รอด แม้ลุงพลไม่ผิดนะครับคำว่ารอดเนี่ยมันไม่หมายความว่า เขาทำผิดแล้วเรารอดนะ ครับ ก็ต่อเมื่อศาลยังไม่ตัดสินใดๆดังนั้นคนที่ทำอะไรเกินไปก็ต้องระวัง นะครับ ผมถึงบอกว่ามันเคยมีคนกล่าวหาปากขนองปาก ขนองปาก โอ้โหเรียกว่าอะไรฮะ ฆาตกรฆาตกร นี่คือคำที่มันหมิ่นแล้วนะ ดังนั้นก็ต้องระวังให้นะเงียบหมดเลยนะเงียบหมดเลยก็ดีครับนะพูดไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้า รู้เตือน ก็หยุดนั่นแหละครับคือคนดี มีความดีอยู่ในนั้นด้วย นะ การพูดบางอย่างมันก็ ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ความคิดส่วนตัว การเห็นส่วนตัวมากนะครับ บางทีเราก็ต้อง พูดไปโดย พละการ นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาดีไม่ดีหรือดี นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าคนดีย่อมแก้ไขนะฮะ ได้ยินนะครับคนดีย่อมแก้ไข คนจันไร แก้ตัว นะ คนดีย่อมแก้ไขคนจังไรย่อมแก้ตัวนะครับผมนะ คุณทิติมีสุขยิ่งสวัสดีครับคุณพรทิพย์สวัสดีครับคุณบัวทองสวัสดีครับคุณดวงกมลคุณระอองคุณตามใจ คุณสมพิษคุณจูดี้คุณวิไลนะครับสวัสดีครับผมนะ ดูเทปก่อนนอนนะครับคุณวิไล นะครับดูเทปก่อนนอนนะ นะครับ ก็แทรกธรรมด้วยนะครับแทรกธรรมด้วย คนดีนะครับ คนดีมีเครื่องหมายไม่ยากนะครับ เครื่องหมายสัตบุรุษพระพุทธเจ้าก็ให้ไว้นะครับ คนดีมีอะไรบ้างเพื่อจะได้วัดตัวเราเองด้วยนะครับจะได้วัดตัวเราเองด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีจ้าอาจารย์สร้างสรรค์แฟมิลี่นะครับ <laughs> นะครับ ฝากเพลงบทเรียนจากภูเขาเหล็กไฟ มาที่ไลน์ของอาจารย์นะครับอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับเนี่ยจะไปดูนะจะไปดูไปฟังนะครับนะครับ คนดี อย่าเพิ่งคิดว่าเราเป็นคนดีนะฮะเพราะว่าบางคนหลงว่าตัวเองเป็นคนดี บางคน หลอกตัวเองว่าเป็นคนดีนะฮะ ทั้งที่ไม่รู้จักตัวเองด้วย ไม่รู้จักตัวเองและหลอกตัวเองว่าเป็นคนดีแล้วหลอกคนอื่นว่าเป็น คนดีก็มีเยอะแยะนะ หลอกคนอื่นว่าเป็นคนใจบุญก็มีเยอะแยะครับ นะครับ ดังนั้นเวลาจะบอกว่าคนดีเราต้องสำรวจตัวเองก่อนหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะฮะ สัตบุรุษแปลว่าคนดีนะครับ อันนี้พูดบ่อยนะถ้าใครฟังผมบ่อยก็พูด จะพูดบ่อยนะครับ คือ การยกย่องตัวเองเนี่ยหรืออะไรตัวเองเนี่ยต้องระวังนะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับ ความเป็นผู้ยึดติด จากอัตตามามานะและก็อัสมิมานะ ถ้าถึงอัสมิมานะมันเป็นธรรมชาติครับอัสมิมานะมันจะมีอยู่แล้ว สูงสุดอยู่แล้ว ความละเอียดนะครับ นะมันจะไล่ตามลำดับนะครับ คนดี มันมีสองแบบนะคนดีเนี่ยกับตัวเอง กับการทำกับคนอื่นนะครับ กับคนอื่นก่อนนะ ถ้าเราเป็นคนดีนะ ครับดีมากดีน้อย มันก็หมายว่านี่ดีที่สุดแล้วนะดีที่สุดจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ค่อยปรับตัวนะ คนดีจะไม่พูดข้อเสีย นะไม่พูดข้อเสียหายของคนอื่น ไม่พูดข้อไม่ดีของคนอื่น นะครับ แม้นจะมีคนมาถามว่าคนนั้นไม่ดียังไงอ่ะ เราก็จะ พูดแบบ เขาเรียกว่า แม้แต่มีคนมาถามนะครับ เราก็จะลดเลี้ยว ที่จะพยายามพูดถึงความไม่ดีของคนอื่นคือเฉยๆไปเลย เฉยๆถ้าอยากให้พูดหน่อยเถอะพูดหน่อยเถอะก็ พูดแบบอ้อมๆและก็จะเฉยๆไปเรื่องอื่น นั่นคือวิธีการของคนดีครับ ไม่ให้ร้ายคนอื่นไม่พูดด้านไม่ดีของคนอื่นเลยนะครับ นะครับ ต่อให้มีคนถามก็พูดอ้อมๆหรือลดเลี้ยวไม่พูดนะครับ ถ้าข้อดีของคนอื่นสัตบุรุษเขาทำไงครับ ข้อดีของคนอื่นสัตบุรุษเขาทำแบบนี้ครับ จะพูดข้อดีของคนอื่น แม้ไม่มีคนถาม เช่น โอ้คนนั้นดีไหมคนนั้นดีไหมคือดีหมดเลย นะครับ พูดไปหมดเลยว่าคนนั้นดีนะดีนะ ถ้าจะพูด นะครับ ถ้ามีคนถามว่าคนนั้นดียังดีไหมเนี่ย ถ้ามีคนถามความดีของคนอื่นโอ้โหนะครับ พูดแบบละเอียดเลยครับ พูดแบบละเอียดได้เลยนะครับ นะครับ นี่คือนะครับ คนดีครับ เวลาพูดคนอื่นนะครับ ทีนี้คนดีเวลาพูดถึงตัวเองนะ เพราะคนเหล่านี้เขาจะคิดว่านั่นไม่ใช่ตนเนี่ย ร่างกายนี้ไม่ใช่ตนนี่แหละนะครับ คนดีมองตัวเองยังไงครับหนึ่ง ความไม่ดีของตัวเองเนี่ยพูดให้มาก ความไม่ดีของตัวเองพูดให้มาก นะครับ แม้ไม่มีคนมาถาม เอ้ย ความไม่ดีนะฮะความไม่ดีของตัวเองพูดให้มากนะครับพูดให้มากแม้ไม่มีใครมาถามว่าเนี่ย ผมแย่งเลยเนี่ยผมเป็นคนที่หัวร้อนเนี่ย ผมไม่รู้เป็นอะไรผมชอบ พูดหยาบอะผมพยายามจะแก้อยู่เนี่ยผมพูดคำหยาบมาก อะไรประมาณนี้ นะครับพูดความไม่ดีของตัวเองเนี่ยพูดอยู่นั่นแหละ แม้ไม่มีใครถาม <laughs> นะครับ ต่อให้คนมาถามว่า คุณเนี่ย ไม่ดียังไงก็พูดเลยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ โอ้เนี่ยผมแย่หน่อยนะแม่ ผมชอบหัวร้อนนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ความดีของตัวเองพูดให้น้อย สัตบุรุษนะฮะ ความดีของตัวเองพูดให้น้อยหรือไม่พูดเลย ต่อให้คนมาถามก็จะพูด แบบ พูดแบบไม่อยากพูดเลยนะ พูดแบบอ้อมๆแต่จะพูดเลาะเลี้ยวนะลดเลี้ยวไปอย่างอื่นไป ไหนคุณดียังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยดีหรอก <laughs> นี่นู่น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 นกสองตัวเห็นไหมเปลี่ยนคำพูดครับ ไม่อยากรู้หรอกว่าเราดียังไงนะครับ เพราะอะไรครับหนึ่ง ความดีเราพูดไปจะมีคน หมั่นไส้ครับ บางคนพูดแต่ความดีของตัวเองโอ้อย่างนั้นนี่หมั่นไส้ได้ครับ นะครับ เวลาเราพูดความไม่ดีของตัวเองเนี่ย มีใครหมั่นไส้แล้วไหมครับไม่มี เวลาเราพูด ว่าเราเลวเนี่ยเราไม่ดีเนี่ย มีใครโกรธเราไหมไม่มีครับเพราะว่ามันพูดเรื่องเรา แล้วเราจะโกรธตัวเองไหมล่ะนะแบบนี้นะ แต่นั้นคนอื่นครับ แต่นั้นคนอื่นนะครับเรื่องคนอื่นเนี่ย ความไม่ดีของคนอื่นพูดแต่น้อยหรือไม่พูดเลย แต่ความดีของคนอื่นเนี่ยพูดให้มาก พูดให้มาก แค่นี้ก็อยู่อย่างมีความสุขแล้วครับสังคมก็อย่างอยู่อย่างมีความสุขแล้วครับ เพราะทุกคนไม่มีใคร perfect 100% นะครับ มีดีและไม่ดีทั้งนั้นนะ ทำไมเราจะเอาเรื่องไม่ดีของคนอื่นไปพูดล่ะ มันโกงการอะไรเราอะจะไปพูดแต่ความไม่ดีของคนอื่นนะแบบนี้นะ เราต้องเช็คตัวเองด้วยนะเช็คตัวเองด้วยนะครับ นะว่าเราตรงกับคำของพระพุทธองค์ไหม เรียกว่า สัตบุรุษนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไล่ไปข้างบนก่อน นะครับ นะครับ